ผมเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านเช่าหลังหนึ่งครับ เป็นบ้านไม้2ชั้น เจ้าของบอกว่าปล่อยร้างมานานมาก แต่ทุกคืนช่วงตี 3จะมีเสียงเคาะมาจากผนังห้องนอน คืนที่ผมลองเคาะกลับไป มีเสียงเคาะกลับมาจากในนั้นด้วยครับ เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณซีครับ เป็นพนักงานออฟฟิศที่เพิ่งย้ายจากกรุงเทพครับ มาอยู่ที่ต่างจังหวัด เพราะได้งานใหม่ เลยต้องการที่จะหาบ้านเช่า เพราะอยู่ไม่นาน มีคนแนะนำมาครับว่ามีบ้านไม้2ชั้นหลังหนึ่ง ราคามันถูกกว่าตามปกติฮะ แบบครึ่งๆเลย เจ้าของเป็นหญิงวัยกลางคน เธอบอกว่าบ้านนี้เคยมีคนเช่า แต่อยู่ดีๆ ก็ย้ายออกไปเฉยๆ ทิ้งข้าวของไว้เพียบ ตอนที่คุณซีถามหาเหตุผล เธอก็ยิ้มแล้วพูดว่า อยู่ให้สบายก็พอ อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเสียงแปลกๆครับ ผมคิดว่าเธออาจจะหมายถึงเสียงไม้ลั่นหรือเสียงอะไรที่มันแปลกๆประมาณนั้นครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก ตัวบ้านทำจากไม้สักเก่า เสาใหญ่ หน้าต่างบานพับ เสียงดังเอี๊ยดทุกครั้งที่เปิดและปิด ผมเลือกห้องนอนชั้นบนฝั่งทิศเหนือ เพราะลมมันเย็นตลอดทั้งวันครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองแอร์ คืนแรกผมก็หลับสนิทดี แต่ว่าสักช่วงตี 3ได้ ผมต้องตื่นเพราะมันดันมีเสียงเคาะมาครับ มันดังมาจากผนังด้านหัวเตียง เสียงมันไม่ได้ดังมาก แต่ชัดเจนแน่ๆว่ามีคนเอานิ้วเคาะจากอีกด้าน ผมเปิดไฟส่องครับ แต่ผนังนั้นมันเป็นผนังที่ติดกับตู้เก็บของเก่า ไม่มีห้องอยู่ด้านหลังนั้นเลย เช้าวันต่อมาผมเดินดูตู้เก็บของด้านในนั้นดูครับ ข้างในมันเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ กลิ่นอับแรงมาก ผมหาไม่เจอว่าตรงไหนมันเป็นแหล่งกำเนิดเสียง ในท้ายที่สุดก็เลยต้องล้มเลิกครับ เพราะมันหาไม่เจอจริงๆ คืนต่อมาครับ ก็คือคืนที่2นั่นแหละ เสียงมันกลับมาอีกแล้วครับ เวลาเดิม แต่คราวนี้ผมลองเคาะกลับไปดูบ้าง เสียงแทนที่มันจะเงียบครับ ไม่เลยฮะ มันดันดังกว่าเดิมด้วยซ้ำ แล้วเคาะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผมเคาะกลับไปด้วย ผมเริ่มขนลุกแล้วครับ และเปิดไฟเลย แต่ก็ไม่เจออะไรที่มันผิดปกติหลังจากที่ไปดูห้องนั้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีใครไม่เจออะไรที่มันแปลก แต่ผมก็ไม่กล้านอนหลับแล้วครับ ดังนั้นเลยเอามือถือขึ้นมาอัดเสียงไว้จะดีกว่า เผื่อว่ายังเจออีก แล้วคืนต่อมาครับ หลังตี 3เสียงเคาะมันก็มาอีกแล้ว หลังจากที่ผมเคาะตอบ เสียงทุกอย่างมันได้บันทึกเอาไว้ครับ เพราะนอกจากเสียงเคาะมันยังมีเสียงลมหายใจเข้ามาด้วยครับ ใกล้กับตัวมือถือมาก คล้ายๆกับมีคนยืนอยู่แถวที่ผมยืนอยู่เลย เช้าวันต่อมาวันที่4ครับ ผมเลยลองเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับป้าศรีฟัง ป้าศรีคือแม่บ้านครับ ที่ดูแลบ้านในบริเวณแถวนั้น ที่จะมีคนจ้างรายสัปดาห์ สำหรับบางคนที่ขี้เกียจทำความสะอาด ป้าศรีเลยถามกลับว่า หนูนอนห้องฝั่งไหน คุณซีก็บอกว่านอนทางทิศเหนือครับ ป้าศรีถอนหายใจเลยฮะแล้วบอกว่าเมื่อหลายปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งเคยอยู่บ้านนี้แหละ แม่กับลูกสาว2คน แล้วบ้านดันไฟไหม้จากทางห้องทิศเหนือเลยแม่หนีออกมาได้แต่ลูก2คนติดอยู่ด้านในนั้น หลังจากที่ดับไฟได้แล้วเด็กทั้ง2คนเก็บตัวอยู่ในตู้แต่ตายแล้วทั้งคู่นั่นเองครับคุณซีหลังจากที่ฟังก็ขนลุกสิเพราะว่าตัวเองได้ยินเหมือนกันครับเสียงมันมาจากในบริเวณตู้นั่นแหละครับจนคืนต่อมาครับเอาอีกแล้วเสียงเคาะมาในเวลาเดิมครับตี 3แต่คราวนี้ดันได้ยินเสียงกระซิบตามมาด้วยครับว่าเปิดให้หนูหน่อย คุณซีเริ่มหัวใจเต้นแรงแล้วครับและหยิบไฟฉายจากนั้นก็ค่อยๆเดินไปดูในตู้เก็บของเพราะว่าตอนนี้คุณซีได้รู้เหตุการณ์แล้วนั่นเองครับ มือสั่นมากๆก่อนที่จะเปิดมันออกมา แต่ มันติดแน่นมากเหมือนมีใครก็ไม่รู้ครับดึงจากด้านในเปิดยังไงก็ไม่ออก คุณซีเลยใช้แรงทั้งหมดที่มีครับ ดึงออกมาแล้วหลังจากที่เปิดกลิ่นไหม้รุนแรงจัดๆพุ่งออกมาโดยทันทีครับและข้างในที่มันมืดสนิทกับเห็นมือของเด็กครับโผล่ออกมาจากในนั้นและดูเหมือนกับว่ามือกำลังที่จะ มาจับที่เสื้อของผมด้วยสิ่งที่คุณซีได้เห็นคือเด็กหญิง2คนใส่ชุดนอนอยู่ครับผมพันกันยุ่งเหยิง ใบหน้าไม่เกี่ยมพวกเธอมองผมด้วยสายตาที่น่ากลัวแล้วพูดว่า ขออยู่ด้วยได้ไหมครับพี่ คุณซีก็ทำได้แค่ถอยครับ แล้วเสียงเคาะมันก็เริ่มดังขึ้นครับแต่รอบนี้มันดังขึ้นรอบห้องเลยและเหมือนกับหลายคนด้วย คุณซีเลยรีบลุกขึ้นมาครับ และขังตัวเองอยู่ในห้องแต่ว่าในห้องนั้นดันมีเงาของเด็ก2คนครับใกล้เข้ามาเรื่อยๆแถมกลิ่นไหม้มันก็เริ่มชัดขึ้นด้วยพวกเธอพยายามจะทำยังไงก็ได้ครับที่จะเอื้อมมาจับ ตัวคุณซีให้ได้และก็พูดว่าเรามาอยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันตลอดไปคุณซีรวบรวมแรงทั้งหมดที่มีครับเพื่อที่จะวิ่งออกมาลงบันไดแล้วออกนอกบ้านทันทีคืนนั้นครับคุณซีนอนในรถพอเช้าวันต่อมารีบเอากุญแจไปคืนกับเจ้าของบ้านโดยทันที เธอได้รับกุญแจแต่ไม่ถามอะไรเลยเหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วว่าอยู่ได้ไม่นานหรอก จนถึงทุกวันนี้ครับคุณซีระหว่างที่ขับรถ หรืออาจจะนอนอยู่ก็ตามเวลาสักประมาณตี 3ในหัว มักจะได้ยินเสียงคนเคาะอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆมันไม่มีแล้วครับแค่เป็นความหลอนของตัวเองที่เคยเจอเหตุการณ์นั้นครับ หากคุณได้ไปอยู่ในบ้านไม้ครับ2ชั้น แล้วในห้องนอนด้านทิศเหนือดันมีตู้เสื้อผ้าเก่าๆที่เป็นไม้อยู่ด้วย จงรู้ไว้ได้เลยว่าไม่แน่ในนั้น อาจจะเคยมีเด็ก2คนอยู่ก็ได้ครับเป็นไปได้เช็คให้ดีก่อนที่จะเช่าครับ